ใช่ อันนี้เป็นมากเลยนี่
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนดูให้จบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rena Maeranie Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาแกะ Polly Pocket นั่นเองนะคะ เรามาแกะกันเลยดีกว่า ได้อะไร อะไรอ่ะ ได้สายคอ แล้วก็ได้เป็นรูปวิดีโอเกมนั่นเองแล้วก็ได้พอลลี่ค่ะ คือน่ารักมาก นี่ของแบบ นี้ เป็นสร้อยของเด็กนะคะแล้วใส่ตัวละครลงไป แล้วก็จะได้มาแบบนี้นะคะแล้วก็คล้องไว้ก่อนนะคะ แล้วก็แกะชิ้นต่อไป ได้เพื่อนของพอลลี่นั่นเอง ได้ กระบองเพชรค่ะคุณผู้ชมลองเปิดมาสิ ว้าวข้างนอกก็จะเป็นกระบองเพชรดอกไม้นะคะ นี่เราเอาสายที่เราได้มาเนี่ยมาคล้องกับตัวนี้ได้ แล้วก็นี่คือแหวนค่ะ แล้วก็แกะตัวออกมา เฮ้ยชื่อแล้วก็ เปิดกระบองเพชรออกมา ใส่ตัวน้องลงไป เฮ้ยชื่อ จึ๊บ
Polly Pocket นะคะก็จะมีให้ได้ลุ้นหลายแบบเลย ตามนี้เลยว่าเราจะได้แบบไหนก็ต้องลุ้นเอานะคะ น่าเล่นมากๆเลยค่ะ น้องลีน่าสามารถจะนำไปเล่นข้างนอกได้เลยห้อยคอแล้วก็ไปเล่นข้างนอกกับเพื่อนๆได้เลยใช่ไหมคะใช่อันนี้เป็น่แหวนเลย
ใช ไม่ลง
นี่น้องลีน่าใส่เป็นแหวนเลย นี่เป็นแหวนแบบนี้เลย สวยน่ารักมากเลยค่ะ
และ
แล้วก็เก็บ Polly Pocket ไว้ข้างในได้ นี่เปิดออกมาปุ๊บ น่ารักมากเลย แล้วก็อีกอันนึงแบบนี้นะคะคล้องคอไป ก็จะเป็นสร้อยคอแบบนี้เป็นวิดีโอเกมน่ารักมากๆเลย
นี่เราได้วิดีโอ
นี่เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ก็จะนำตัว Polly Pocket มาเล่นกับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้น้องลีน่าได้แกะมาเล่นแล้วอีก2อันค่ะ ก็จะได้เป็นแก้วน้ำก็จะมี Polly Pocket อยู่ข้างในแบบนี้ น้องลีน่าก็ใส่เป็นแหวนได้ แล้วก็นะคะอีกอันนึงเหมือนไอติม ก็อยู่ข้างในแบบนี้เอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้ สามารถใส่เป็นแหวนได้ไหนน้องลีน่าใส่เป็นแหวนให้ดูสิคะว้าวสวยมากๆเลย นี่น้องลีน่าสามารถนำไปเล่นกับเพื่อนๆข้างนอกได้เลยสบายเลย
ก่อนหน้านี้เรารีวิวเซตใหญ่ของ Polly Pocket ไปนั่นเอง แล้วเนี่ยเอาตัวมาเนี่ยมาเล่นกับเซต Polly Pocket ใหญ่ของเราได้เลย
ใครยังไม่ได้ดูเข้าไปดูที่คลิปเลย
แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนดูให้จบก่อนนะคะ เปิดออกมา หัวใจก็จะเป็นรูปวิดีโอเกมแบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้หนูเป็นหัวใจธรรมดาธรรมดากระบองเพชรก็จะเป็นแบบ ฮุกฮุกหักหักนะคะ นี่เลยจึ๊บเดี๋ยวหนูจะให้ดูเสื้อผ้ามันว่าเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนอะ
เป็นวิดีโอเกมก็ทำเป็นแหวนได้เนาะแต่ว่าตัวแหวนเขาไม่ได้ให้มาใช่ไหมคะแล้วก็เอาแหวนอันอื่นเนี่ยมาใส่ได้เดี๋ยวลอง
ใช่ ใช่เอาออกได้เลย
เอาออกได้เดี๋ยวลองเอาแหวนอันอื่นใส่ได้ไหมคะ
ได้เลยจึ๊บแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปจึ๊บ
ใส่เป็นแหวนก็ได้นะคะสีคอเอาอันนี้มาเป็นสายคล้องคอก็ได้ใช่ไหมคะไหนลองใส่สิ
แบบนี้เราก็ทำแบบนี้เราก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จะได้มาแบบนี้เลย
ว้า วก็สามารถจะห้อยไปเล่นข้างนอกได
แล้วก็ทำแบบนี้ได้
้
โดยไม่ต้องถอดแหวน
โอเควันนี้เป็นไงคะชอบไหมคะ
ชอบมากเลยวันนี้
โอเควันนี้เราลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ถึง1 ล้าน Subscriber นะคะตอนนี้
ช่องอะไรคะ
Rena Maeranie ตอนนี้ถึง100 ล้าน Subscriber แล้วแต่
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ถึง100 Subscribe แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอเคน้องนีน่าต้องการ1ล้าน Subscriber
ใช่เลยเยอะเกินไปอีกก็ได้
โอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย ปิดช่อง